แต่นี่ก็ขนมาเยอะก็เอามาอีกก็ขนเยอะกว่าเก่าอีก
อ่าตรวจท้องเบิ่ง ตรวจท้องเบิ่งตรวจท้องเบิ่ง อ่ะจับห้ามือเลยครับพอ ข้อมูลงัวควายตัวนี้ซื้อมาตั้งนานแล้วบ่ เอาลงตา
เดือนไหนลุงเนตรไปซื้อ
เอาตรงตา
กุมภา
กุมภามีนาเมษาพฤษภามิถุนากรกฎาสิงหากันยาตุลาแปดเดือน
กับบ่เห็นเพิ่นขึ้นเบิ่นหยังเลยบ่
มันควายขึ้น
จักมันขึ้นจะ
มีน้ำบ่ครับเอา
หรือเป็นอะไร
ขึ้นยามแนวไหนควาย
น้ำมาหน่อย
เอาน้ำ
น้ำมาลื่น
ก็ดี
มาแน่อุ้ม
บ่จักนั้นมันขึ้นนี่ล่ะคือคืองัวไข่อยู่เด้
ขึ้นก็คือกันครับมีน้ำเมือกเหนียวคือกันน้ำเมือกใส ใสๆครับ
มันระบ่มีควายเลยทุกมื้อมัน
แต่ถ้ามันท้องจะมีน้ำเมือกเหนียวเหนียวๆออกบางโต
เร็วเร็วเอากระปูใส่น้ำมา
แต่หีบวม บ่มีน้ำเนาะเอาเลื่อนย่องย่องก็ได้
เร็วเร็วไปเอา มันฝืดแล้วบ่มีน้ำ
เพิ่นผสมมาบ่หรือในใด
อยู่กันนั่นอยู่หันอยู่โอ่งนี่บ่มีบ่
เขาว่าผสมมา
พอผสมได้ก็ผสมมาให้รอดแล้วมื้อนี้นะ
มันทำไมมันบ่ขึ้นมาที่สมได้ตรวจท้องเบิ่งซื่อ
เอาไปที่ตัวเดียวเนาะ โอ้ย
สั่นอยู่แล้วอยู่แล้วพี่สมเอา ๆกันกูเฮ็ดหยังแล้วเซิงเซิงผสมแต่ งัวกับควายนี่แหละ มีเวลาของเพิ่นอยู่ได้ครับเพิ่นต้องไปขึ้นนะจังสม
ขึ้นได้เลยกล้วย
โอ้ขี่คลายคักแท้บ่ทันได้ขี่เลยบ่มื้อนี้
บ่จักแล้วจัก
เอาขี้เกียจนะคุณหมอ
อืม น้ำมาอยู่บ่ครับพอ
เอาน้ำมาน้ำมาน้ำมาไว้ให้เพิ่นแน่
อืม
โอ้ยน้ำก็ซ่าแต่แท้อยู่ในโอ่งบ่มีถ้าบ่ตักก็ลงเปียก
นี่ โอ้ไม่ใช่ล่ะ
แปดเดือนนาทีมันอยู่นำเฮาน่ะ
เป็นเดือนกุมภา เขาตัวว่าสองเดือนแล้วเพราะว่าห้อยว่า
ผู้ไปเอานะผู้ ผู้สั่งงานนี่
ก็แสดงว่า
ผู้สั่งงานนี่ไว้ไว้เลย
แสดงว่าสิบเดือนที่สันมาอยู่
เร็วเร็วเร็วอยู่
ร่วมแล้วน่ะ
ครับผม
แต่ผู้เอานั่นใจสิขาดให้กันมามาบ่ทัน
กุมภามีนาเมษาพฤษภามิถุนากรกฎาสิงหากันยาตุลาถ้าก็ได้เก้าเดือน
มาหลายเนาะเออ
อืม
เก้าเดือน พอฟันท้องว่าเขาว่าบ่ท้องมาเล่นกันบ่มา
ช่วยมีลูก คันมาแต่เขาส่งมาแต่นั่นเพิ่นบ่ลุง
มันนานกายยามออก
หีหีมันใหญ่แล้วหีน้อยมันบ่มีลูก
มัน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 มาจักจักเดือนหมออันคุณหมอเขียวอันอันอันควายนี่
สิบเดือน
สิบเดือน
สิบเดือนครับ
สิบเดือนกายออกเลย
บ่
แปดเดือนหนึ่ง
ก็ใกล้จะคลอดแล้วครับ
จักมันนั่นเดียว
แปดเดือนเก้าเดือนหนึ่ง
ใกล้จะคลอดแล้วได้นี่
ฮะ
ใกล้จะคลอดแล้วได้นี่
มันมีลูกบ่
มีบ่
มีแล้วครับ
ฮะ
มีแล้วบ่
หีน้อย
ท้องแล้วครับ
พ่อครับ
แม่น
เดี๋ยวว่าได้ไปใส่ดอกเจ้านะเลี้ยง
มีท้องสิ
เกือบเจนิดเสียคอ เสีย
เพราะว่ามันคือท้องมันก็หีบ่ใหญ่ซะน่ะ
มันท้องหยดค่อยๆท้องหยด
ฮะ
ค่อยท้องหยด
มันอยากจกเบิ่งอยากจกตาเราอยากจกเบิ่ง
จักตัวผู้ตัวเมียจะมาครับเนี่ย รถตัวกันดู
อันใดครับ บ่รู้มันไผมันมัน
มันไปมันมันเนาะ คุณหมอว่ามันมัน
เออ ท้อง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 ครับ
เออท้อง
แม่น
เห็นลูกมันอยู่ติ
โอ้ยมีแฮ